บ่ต้องแนมหน้าแนมหลัง บ่จงเกงเลยบ่
อุ้ยหนูตอบบ่ได้
เทพธิดารัตนพร
เนี่ยค่ะ
พอขอถามเจ้าตรงๆ
ว่าจังไหนจ้า
ช่วงนี้ลำบากใจบ่
ลำบากจ้ะ
กับการรูดซิป
แม่นจ้ะ รูดบ่ขึ้นจักเทื่อ
อย่ากินหลาย
มันแซ่บ
แล้วพ่อขอถามเจ้า
จ้า
เจ้าอยากเกิดอยู่เมืองมนุษย์บ่
อยากอยู่จ้ะ
เจ้าอยากไปเกิดอยู่ไส บ่ต้องแนมหน้าแนมหลัง
แม่เราแม่อยู่หั่นจ้ะ
แม่ไหน
แม่หน่อย
แม่หน่อยสวยบ่
สวยจ้ะ
ใจดีบ่
ใจดี
จงเกงบ่
บ่ตอบแต่บ่จ้ะ
แสดงว่าจงเกงเลยบ่
อุ้ยหนูตอบบ่ได้